ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่เป็นแผนที่ที่เราจะไปนะ
นี่ก็
ตอนแรกว่าจะนั่งรถแต่รถมีบ่าย 2:30เราก็เลยได้ตัดสินใจเดินเอาจ้า
เป็นครั้งแรกที่ฮันนาจะได้เจอฮิปโปตัวเป็นๆ
แต่เราก็ต้องเดินผ่านด่านอีกัวน่าก่อน แล้วก็มาเจอกับน้องหง
แล้ว
ก็เดินมาเจอกับพี่เสืออีกจ้าน้องบอกว่าน้องชื่อเอวาแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนกันแน่
น้อง หัน
มาอีกทีเจอกับจระเข้ยักษ์แม่กับน้องฮันนาก็สะดุ้งไปหนึ่งที
จะบอก
บอกว่าชื่อสัตว์แต่ละตัวนี่ยากมากแม่ก็เรียกไม่ค่อยจะถูก
แม่ เอ๋
น้องๆนี่คือนกอะไรกันนะ
ดู
หน้าฮันนาแล้วเริ่มท้อแล้วจ้ายังไม่ได้เจอฮิปโปเลยและสิ่งที่ฮันนารอก็เจอแล้วจ้า
และ แต่
มาได้เห็นทั้งทีน้องหลับซะงั้น และเราก็เดินทางมาที่ปลาคาร์ฟจ้าแม่กับน้องฮันนาได้ให้อาหารปลาด้วยมารอบนี้ยังเก็บบรรยากาศไม่หมดเลยก็ต้องกลับไปลุยงานกันต่อ
รอบนี้ มา เรา
ถ้ามีโอกาสจะได้มาเที่ยวเชียงใหม่อีกนะเจ้าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย